ก็จะมี10 เขตนะคะแล้วก็พาณิชย์จังหวัด คราวนี้มาเรื่องสุดท้ายนะคะพัฒนาการล่าสุดของอาเซียนเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกทางการค้าในอาเซียนก็คือการรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าด้วยตัวเอง จากเดิมที่พูดมานะคะอย่างในเรื่องของฟอร์ม D ท่านจะสังเกตเห็นว่าผู้ส่งออกเนี่ยค่ะเวลาส่งออกก็จะมาขอฟอร์ม D ที่กรมใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาส่งออกก็จะเอาฟอร์ม D เนี่ยประกอบกับสินค้าเพื่อไปยังประเทศผู้นำเข้าเพื่อออกสินค้า หลักการของ Self Cert เนี่ยจะทำให้ สะดวกกับผู้ประกอบการมากขึ้นโดยผู้ประกอบการไม่ต้องมาขอฟอร์ม D แล้วสามารถที่จะรับรองตนเองบน Invoice ได้ นะคะ โดยผู้ส่งออกที่ประสงค์ที่จะรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าด้วยตัวเองจะต้องมาขึ้นทะเบียนนะคะเป็นผู้ส่งออกที่ได้รับสิทธิ์รับรองถิ่นกำเนิดสินค้าด้วยตัวเองหรือเป็น Certified Exporter กับกรมการค้าต่างประเทศซึ่งกรมการค้าต่างประเทศก็จะรวบรวมรายชื่อผู้ประกอบการที่มีสิทธิ์ส่งไปยังสำนักเลขาธิการอาเซียนนะคะ ปัจจุบัน Self Certification จะมีอยู่2โครงการนะคะ สองโครงการนี้ต่างกันยังไงคือโครงการที่1เนี่ย ผู้ที่จะรับรองตนเองได้เนี่ยจะเป็นผู้ผลิตก็ได้ผู้ผลิตเพื่อส่งออกก็ได้หรือเป็นผู้ส่งออกก็ได้นะคะในขณะที่โครงการนำร่องที่2เนี่ย ผู้ที่จะรับรองตนเองจะต้องเป็นผู้ผลิตเท่านั้นนะคะ โดยประเทศก็จะแตกต่างกันนะคะ โครงการนำร่องที่1ก็บรูไนมาเลเซียสิงคโปร์เป็นผู้เข้าร่วมโครงการแรกในปี53แล้วไทยก็เข้าร่วมในปี54ปัจจุบันประเทศเมียนมาและกัมพูชานะคะกำลังอยู่ในขั้นตอนการเข้าร่วม ส่วนโครงการนำร่องที่2นะคะก็มีฟิลิปปินส์อินโดนีเซียแล้วก็ลาวนะคะ เข้าร่วมในปี55ประเทศไทยและเวียดนามก็อยู่ในขั้นตอนของการเข้าร่วมซึ่งประเทศไทยเนี่ยน่าจะมีผลในเดือนวันที่1พฤษภาคมนะคะตอนนี้อยู่ในระหว่างการร่างประกาศกรมอยู่ค่ะ อันนี้เป็นความแตกต่างระหว่างโครงการนำร่องที่1และร่องที่2นะคะ อย่างเช่นที่กล่าวไป ข้อ2เนี่ยผู้ที่ได้รับสิทธิ์รับรองถิ่นกำเนิดสินค้าด้วยตัวเองเนี่ยโครงการนำร่องที่1นะคะย้ำนิดนึงก็คือผู้ที่ได้รับอนุญาตเป็น ในการรับรองถิ่นกำเนิดด้วยตัวเองต้องเป็นผู้ผลิตและส่งออกหรือเป็นผู้ส่งออก แต่ว่าโครงการนำร่องที่2ต้องเป็นผู้ผลิตเท่านั้นนะคะเอกสารก็ต่างกันค่ะ โครงการที่1เนี่ยท่านสามารถที่จะรับรองบน invoice ก็ได้ billing statement ก็ได้ delivery order หรือ packing list ก็ได้ในขณะที่ โครงการนำร่องที่2ท่านจะต้อง รับรองตนเองบน invoice ได้เท่านั้นนะคะ ส่วนข้อมูลนะคะ ในกรณีของโครงการนำร่องที่1ท่านจะต้องแจ้งชื่อที่ตั้งบริษัทนะคะก่อนตอนที่จะมาขอจดทะเบียน